หากย้อนกลับไปในสัปดาห์ที่มีการแข่งขัน Premium Dogfight ของคอร์สบูธทุกคนก็จะทราบดีกันว่า ผมได้ทายว่าหุ่นที่จะเข้าตัวต่อไปต้องเป็นซูเรต้าแล้วก็น้องเอลิเอ้ยไม่ใช่น้องแอเรียลอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายโผก็ดันมาออกที่
นิว gundam อีกแล้วเหรอ
แต่ก็ไม่เป็นไรในภาคต่อไปเราก็จะได้เล่นคอ gundam แล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ เพราะผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงคิดว่า gundam แอเรียลจะต้องเข้ามาเป็นหุ่นตัวต่อไปใน Premium Dogfight ที่ผ่านมา หากย้อนกลับมาในช่วงที่มีซีรีส์ gundam ซีรีส์หนึ่งที่นับว่าจะเป็นภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็ทำให้ผู้คนกลับสนใจในยุคของศักราชอวกาศหรือว่า UC อย่างล้นหลามกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ gundam ยูนิคอร์นที่ได้มีการนำตัวนิยายมาดัดแปลงให้เป็นอนิเมะ OVA และแน่นอนว่าการตลาดอย่างหนึ่งที่จะทำการโปรโมท gundam ภาคใหม่ มันก็ต้องมีอิทธิพลในเกม gundam หลายๆเกม ซึ่งหนึ่งในเกมนั้นก็คือ Gundam vs Gundam X ถ้าสงสัยว่าทำไมเรารู้จักกันแต่ Gundam vs Gundam Next Plus บน PSP คำตอบก็ง่ายๆเลยครับ ภาค Next เฉยๆ เป็นภาคที่ลงให้กับเกมตู้ธรรมดา โมเดลการตลาดคุ้นๆไหมครับ คุ้นๆไหมครับ เหมือนกับยุคนี้เลยเนาะ ซึ่งในตัวเกมของเวอร์ชัน Next นั้นก็ได้มีการนำซีรีส์ที่กำลังจะออกฉายในยุคนั้นนะครับ อย่าง Gundam Unicorn เข้ามาในเกม และนี่ก็คือผลที่ได้ครับ ไม่รู้ว่าในยุคนั้นอาจจะติดปัญหาที่ว่าไม่สามารถเปิดเผยเสียงคนพากย์ในตอนนั้นได้ หรือว่าเกมรีบเอามามากเกินไปจนเขาไม่ได้ใส่ตัวบานาดมา ก็เลยทำให้ยูนิคอร์นที่เข้ามาในเกมกลายเป็นแค่ตัวเปล่าๆไม่มีเสียงพูดอะไรเลย ให้อารมณ์ก็นึกถึง EXS หรือว่า Phenex นั่นแหละครับ แต่ gameplay ของตัวยูนิคอร์นก็เป็นอย่างที่เราเคยเล่นกันใน Next Plus นั่นแหละ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ก็สังเกตอะไรไหมครับ ถ้าใครที่เคยเล่นอาวุธหลายๆอย่างอาจจะตรงตามในเรื่อง แต่ก็มีบางอย่างที่อาจจะผิดแปลกไปอย่างเช่น สีของ B Magnum ในเรื่องจะมีโทน2สี แต่ว่าในเกมจะมีเพียงแค่สีแดงสีเดียว แต่นอกนั้นแล้วตัวยูนิคอร์นที่ทำมาในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็มี combo เวอร์วังอลังการสำหรับในยุคนั้น ก่อนที่จะถูกนำมา port ลงให้กับ PSP อย่างภาค Next Plus พร้อมกับเพิ่มหน้าตาของคนขับยูนิคอร์น gundam อย่าง Barnard Links มาในภายหลัง นอกจากในยุคนั้นแล้วในปีที่ผ่านมาก็ได้มีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันช่วงที่ซีรีส์กำลังจะออกใหม่ แต่เกมซีรีส์ Gundam VS ของเราก็ต้องการที่จะโปรโมทซีรีส์ใหม่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งคราวนี้นั้นหวยมาลงอยู่ที่ในภาคที่ใครหลายๆคนนั้นชื่นชอบบน PS Vita อย่าง Gundam Extreme vs Force ในภาคนี้นั้นจะเป็นภาคที่ได้มีการเน้นตัวละครและหุ่นทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันเบลิเซนัมแล้วก็ G Cell จาก G Reconquista ฟิตอาร์เซโนและก็ gundam เอท1จาก Mobile Suit Gundam Age ไฮเน่เวสเทิร์นเฟิร์สกับกู๊ปอีกไนแล้วก็เดซินี่ไฮเน่ที่มาเนื่องในโอกาสร้องเพลงให้กับเพลงเปิดประจำภาคนี้ และอีกซีรีส์หนึ่งที่เราจะมาพูดถึงกันกับมิคาสกิออกัส gundam บอบาทอสจาก gundam ไอรอนบัตออฟแฟน คำว่าลงหุ่นมาก่อนการก็อาจจะฟังดูเวอร์เกินไปเพราะว่าช่วงนั้นอนิเมะก็ได้มีการฉายไปบ้างจะไม่เหมือนกับกรณีก่อนหน้านี้ที่มีการพากย์ตัวละครอะไรเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วแต่ถ้าเกิดคุณได้ติดตามตัวบอบาทอสในเวอร์ชั่นของภาคนี้แล้วก็มันจะมีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งครับเราก็จะมาลองเทียบกัน อันนี้คือเวอร์ชันปัจจุบันที่เราเห็นกันได้ทั่วไป
間合いが甘いな。落とすよ。あんたじゃ俺には勝てないよ。
ส่วนอันนี้เวอร์ชั่นใน PS Vita
そこまだだ。なめるな。決める。
เท่าที่เห็นความต่างแล้วคุณก็คิดว่า moveset ของหุ่นมันแตกต่างกันใช่ไหม อันนั้นก็ใช่เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือคุณลองฟังเสียงพากย์ของมิคาสกิดีๆสิครับ
いやさよならだ。
สังเกตว่ามิคาสกิในเวอร์ชั่นของ PS Vita นั้นมันจะดู
ดุดันไม่เกรงใจใคร
มากกว่าในเวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยกันซึ่งนั่นแหละครับเขาอาจจะทำเสียงพากย์ให้ตัวมิคาสกิเนี่ยออกมาก่อนที่จะได้รู้อีกทีหนึ่งว่าโทนเสียงจะต้องเป็นนิสัยแบบเยือกเย็นนิ่งๆไม่ใช่โวยวายเหมือนในเวอร์ชันวิต้า
いやこれなら、いや決める。さよならだ。
ไหนๆก็มาพูดเรื่องนี้ผมขอแวะอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันตัวบอบาทอสที่คุณเห็นอยู่นี้เป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้ถูกปรับให้เหมือนกับปัจจุบันเพราะว่าถ้าที่ผมเคยไปลองเล่นมาแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวบอบาทอสเนี่ยมีวิธีการฟันที่แตกต่างแล้วก็เล่นไม่เหมือนกับตัวที่เราเห็นกันในปัจจุบัน เหตุเพราะว่าวิธีการเล่นของตัวบอบาทอสในภาคนี้มันจะอารมณ์คล้ายๆกับตัวเอเปียนที่มีการพุ่งด้วยการกดยิงแทนกดซับจะเป็นยิงปืนขนาดยาวคล้ายๆกับบาซูก้าซึ่งแทนที่จะเป็นปืนแบบเม็ดตะกั่วทั่วไป และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือคอมโบของมันที่สามารถต่อได้ยาวตามที่เห็น
確実に当てる。かな。逃がさない。まだだ。寝るな。はあ、行け行け。沈める。させるか。なあ、決着ってどうつけるんだ。どっちかが死ねばいいのか。
ถือว่าโชคดีแล้วที่บาบาทอสในเวอร์ชันนี้นั้น มีให้เล่นเพียงเฉพาะในภาค Force เพราะถ้าเอามาเล่นในเกมปัจจุบัน ไม่แน่พวกหุ่นรุ่นหลังๆอย่างบาบาทอสลูปัสเล็กทั้งหลายก็อาจจะตกงานได้ และความตลกก็คือในภาคนี้มีบาบาทอสทั้งหมด2ร่างให้เล่น แต่ทั้ง2ร่างมีความแตกต่างกันแค่เล็กน้อยจริงๆครับ โดยทั้งร่างแรกและร่าง 4 สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเกราะบางส่วนที่หายไปตามเนื้อเรื่อง แล้วก็ตัวมิคาสกิที่เปลี่ยนชุดตามในแต่ละร่าง ถ้าเป็นร่างแรกก็จะเป็นชุดเปลือย ส่วนถ้าเป็นร่าง 4 ก็จะเป็นชุดเทคดัน แต่บาบาทอสร่างแรกไม่สามารถหาในเกมได้ เพราะการที่จะได้มานั้นมาจากโค้ดที่แถมให้กับแผ่น Blu-ray ของ Iron Blood แผ่นแรกสุดเท่านั้น ส่วนร่าง 4 ก็จะได้จากการ pre-order เป็นล็อตแรก ซึ่งจะมาในรูปแบบโค้ด pre-order แถมกลับมาในแผ่นนั่นเอง นอกนั้นแล้วทั้ง 2 ตัวก็ถ้า moveset อะไรก็เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะร่างไหนก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าใครที่อยากจะลองความเป็น Exclusive ของตัวบาบาทอสเวอร์ชันแรกสุดก็ไปหาภาคสุดเทพอย่าง Force มาเล่นกันได้ ถ้าหาได้นะ ทีนี้ทุกคนก็เข้าใจแล้วนะครับว่าผมค่อนข้างให้เปอร์เซ็นต์กับแอเรียลสูงเนี่ยไม่ใช่แค่วอนอย่างเดียว แต่เพราะในซีรีส์ Gundam VS นั้นเคยทำเหตุการณ์ในแนวนี้มาอยู่บ่อยครั้ง นั่นก็คือการเอาซีรีส์มาก่อนที่ตัวอนิเมะหรือว่าข้อมูลเนี่ยจะออกมาครบหมด ซึ่งแน่นอนว่าหลังๆ เราก็อาจจะเห็นได้ยากแล้ว เพราะอย่างซีรีส์ Build Fighter หรือว่า Driver ทั้งหลายก็ส่วนใหญ่เขาจะรอให้จบก่อน แล้วค่อยเอานำมาลงในเกมที่หลัง แต่ก็ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งถ้าหากแอเรียลนั้นโชว์ของเล่นหมดแล้วก็อาจจะมาลงในภาค Overboost ก็เป็นได้ ก่อนจะไปกันก็ขอคุยนอกเรื่องอีกนิดนึง ครั้งนี้คือครั้งแรกที่ผมทำคลิปแนวแบบพูดเรื่อยเปื่อยแต่ก็เอาข้อมูลมาอ้างอิงบ้าง ซึ่งในอนาคตก็เดี๋ยวจะหาอะไรที่มันน่าเล่า หรือว่าเอามาบอกกล่าวให้กับทุกคนได้ฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเกม หรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆ ที่อยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกัน ถ้าชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วผมจะทำสลับกับเกมที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้เพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แล้วเจอกันใหม่เมื่อมีโอกาส สวัสดีครับ